มาดู 3 ธุรกิจสุดปัง ที่กำลังเปลี่ยนเกมการแข่งขัน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ทั้งลูกค้าและโลกของเราไปพร้อมกัน เริ่มจากธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ออกแบบ Green Building ที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง 30-50% ด้วยการคำนวณทิศทางของแดดและลม สร้างตึกให้ไม่ร้อน รับลมไหลผ่านได้ดี ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า พร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดไฟได้ถึง 48%แถมเพิ่มค่าเช่าได้สูงกว่าตึกธรรมดาถึง 25%ด้านธุรกิจผลิตวัสดุก่อสร้าง ก็ทำถึงไม่แพ้กัน โดยพัฒนาปูนคาร์บอนต่ำที่ผสมวัสดุรีไซเคิลใช้ความร้อนในการผลิตน้อยกว่าปูนทั่วไปถึง 40%เลยปล่อยคาร์บอนน้อยลง 20%แต่ยังแข็งแรงเท่าเดิม บริษัทก่อสร้างใหญ่ๆ หันมาใช้กันเพียบ ปิดท้ายที่ธุรกิจผลิตอาหารและเครื่องดื่ม ตอบโจทย์เทรนด์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้วยแนวคิด Smart Farm ลดการใช้สารเคมี ใช้เทคโนโลยีควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยได้แม่นยำ เพิ่มผลผลิตได้มากกว่าการทำฟาร์มแบบดั้งเดิมถึง 20-30%